นายแพทย์เหวงโตจิราการได้ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้บาดเจ็บล้มตายวีรชนประชาธิปไตยในเหตุการณ์เมษาและพฤษภาปีห้าสามโดยคุณหมอเหวงได้กล่าวว่าเราได้เคยยื่นข้อเรียกร้องทั้งหมดแปดข้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกหก ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยเชื่อว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งเพื่อไทยและก้าวไกลจะได้จัดตั้งรัฐบาลโดยข้อเสนอคือตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างภาครัฐและประชาชนเพื่อติดตามทวงถามเหตุการณ์เมษาพฤษภาปี ห้าสาม ให้ครบทุกศพให้แก้กฎหมายที่นำเอาคนฆ่าและคนสั่งฆ่ามารับโทษตามกฎหมายโดยให้แก้กฎหมายให้ทหารที่ทำผิดทางอาญาต่อพลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือนรวมทั้งนักการเมืองที่ทำผิดต่อพลเรือนด้วยเช่นกันและสุดท้ายคือให้รับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีเหตุการณ์เมษาพฤษภาปี ห้าสาม โดยจะเกี่ยวข้องกับศอฉเพียงอย่างเดียว
ก็ขอประทานอภัยที่จะต้องเริ่มต้นอีกครั้งนะครับก่อนอื่นก็ กราบขอบคุณสื่อทุกสำนักนะครับแล้วก็กราบขอบคุณพี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศที่เอาใจใส่ในเรื่องทวงความยุติธรรมให้กับวีรชน ประชาธิปไตยเมื่อเมษาพฤษภาปีห้าสาม เราได้เคยยื่น ข้อเรียกร้องทั้งหมดแปดข้อ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคราวที่ ฝั่งนี้เป็นพรรคฝ่ายค้านเพราะฝั่งนู้น ก็คือพรรคสืบทอดอำนาจคสช.ประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้าน ซึ่ง เราก็เล็งผลดีเล็งผลเลิศว่าพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดนี่จะได้รับการเลือกตั้ง แล้วก็มาจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย ซึ่งความจริงเนี่ยการเล็งผลเลิศของเราก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับเพราะว่าประชาชนทั้งประเทศเลือกฝั่งประชาธิปไตย ตอนที่ประชาชนตัดสินใจหยอดบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ย เขามีจิตสำนึกว่าพรรคการเมืองที่เขาเลือกนี่เป็นพรรคการเมืองประชาธิปไตยแต่หลังจากเลือกแล้วมาจัดตั้งรัฐบาลแล้วพรรคการเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนี่ประชาชนไม่สามารถที่จะตรัสรู้ล่วงหน้าได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นสี่พรรคเนี่ย เราไปยื่นแปดข้อ นะฮะซึ่งก็ถ้าเอาสั้นๆสามข้อแรกก็คือเรื่องเฉพาะหน้ารีบด่วนก็คือตั้งคณะกรรมการร่วม ระหว่างภาครัฐ กับ พลเรือนหรือ หรือประชาชน หรือครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะ ติดตามทวงถามเรื่องเกี่ยวกับกรณีการตายเมษาพฤษภาปีห้าสาม ว่าจะต้องเดินไปให้ครบทุกศพนะเพราะตอนนี้มันมาแค่สามสิบสามศพขาดอีกหกสิบสองศพ นะครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่า ให้แก้กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคในการที่จะนำพาเอาคนฆ่าและคนสั่งฆ่ามารับโทษตามกฎหมายนั่นก็คือต้องไปแก้กฎหมาย ทหารที่ทำผิดอาญา ต่อพลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือนรวมทั้งนักการเมืองที่ทำผิดอาญาต่อพลเรือนก็ต้องขึ้นศาลพลเรือนปกติซึ่งอันนี้ให้ความยุติธรรมกับนักการเมืองนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นศาลพลเรือนปกติจะได้พิจารณาทั้งสามศาล นะครับเพราะว่าถ้าหากไปขึ้น ศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเดิมแค่ศาลเดียวนะฮะแต่ตอนหลังมีการปรับแก้เป็นสองศาลเพราะฉะนั้นเรื่องที่สองก็คือเราให้ความยุติธรรมกับนักการเมืองด้วยเพราะเราพิจารณาเห็นแล้วนะครับว่าความผิดบางประการเนี่ยที่นักการเมืองทำในฐานะที่เป็นนักการเมืองต่อประชาชน ในกรณี คดีอาญาถ้าไปดำเนินคดีในศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่โทษที่ได้รับมันเบาหวิวเลยฮะเมื่อเปรียบเทียบกับโทษตามประมวลกฎหมายของพลเรือนแล้วข้อที่สามก็คือเราต้องการที่จะให้ รับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีเมษาพฤษภาปีห้าสามเฉพาะกรณีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเฉพาะกรณีไม่เกี่ยวข้องกับส่วนอื่นเลยนะครับ เพราะจะมีบางพวกบางฝ่ายหรือพวกขวาจัดนี่จะกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับสถาบันไม่เกี่ยวเลยครับเพราะมันเฉพาะกรณีเมษาพฤษภาปีห้าสามเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องเฉพาะศอฉ กับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเท่านั้นเองนี่คือสามข้อเร่งด่วนที่น่าจะทำได้แต่ข้ออื่นๆนี่ผมก็ขออนุญาตทบทวนสั้นๆนะฮะ ข้อหนึ่งอย่างเช่นแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยโดยให้เลือกสสรจากประชาชนทั่วทั้งประเทศอันนี้ก็ท่านพิจารณากันแล้วกันนะครับว่าพรรคการเมืองไหนทำหรือไม่ทำข้อที่สองก็คือ แก้ไขกฎหมายทั้งหมดของคณะรัฐประหารนะรวมทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหกด้วยเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองและหนึ่งหนึ่งหกนี่มันมาจากผลพวงของคณะรัฐประหาร อันที่สามคือ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและปฏิรูปกองทัพและองค์กรอิสระอย่างแท้จริงเพราะองค์กรอิสระเนี่ยมาจากการสนับสนุนหรือจะเรียกว่าการแต่งตั้งของคสช.ก็ได้นะครับข้อที่สี่ก็คือกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปยังภูมิภาค ข้อที่ห้าก็คือเราเห็นว่าวุฒิสมาชิกถ้ายังจะมีอยู่นะครับก็ต้องเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนทั้งประเทศแต่ห้าข้อหลังนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะฮะแต่สามข้อแรกก็คือตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างภาครัฐกับราษฎรพลเรือนนะฮะเช่นอาจจะเป็นทนายความอาจจะเป็นตัวแทนจากคณะญาติแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจทหารอัยการนะครับแล้วก็หน่วยงานวิชาการนักวิชาการสิทธิมนุษยชนนักกฎหมายนะเพื่อผลักดัน นะครับกรณีการเสียชีวิตในปี ห้าสาม เมษาพฤษภาเนี่ยให้ถึงที่สุดเพราะตอนนี้มีคำสั่งการตายไปแล้วนะครับสามสิบสามศพแล้วก็ในนั้นดูจะมีสิบหกศพนะที่ศาลท่านระบุว่าตายจากทหารที่มาทำหน้าที่ โดยคำสั่งของศอฉเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นมาที่พรรคเพื่อไทยที่จริงมาที่พรรคเพื่อไทยต้อง กราบเรียนสื่อและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยความเคารพรักนะครับว่าเรามาที่พรรคเพื่อไทยด้วยความปรารถนาดีต่อพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเรานำคะแนนเสียงมาให้ฮะคือถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะสนับสนุนและตอบรับนะฮะโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นเลยนี่นะครับผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยจะชนะใจคนทั้งประเทศไม่เพียงเฉพาะคนเสื้อแดงไม่เพียงเฉพาะ ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเพราะว่าคนทั้งประเทศจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีเจตจำนงแน่วแน่ในการที่จะยุติทหารฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนเพราะไม่งั้นเนี่ยทหารจะฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจาก สามพัน ศพนะที่เผาลงเขาถีบลงเขาเผาลงถังแดงจาก สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกจาก หก ตุลาหนึ่งเก้าไปยังพฤษภาสามห้าและต่อไปในอนาคตก็ยังจะมีอีกครับเมษา ปีห้าสองก็มีการฆ่านะครับและเมษาพฤษภาปีห้าสามก็มีการฆ่าเพราะฉะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยตอบรับนะและพรรคเพื่อไทยจริงใจในการผลักดันเอาฆาตกรและผู้สั่งฆ่ามาลงโทษนี่พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนชื่นชมอย่างล้นหลามจากประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั้งประเทศไม่เพียงแต่เฉพาะคนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นวันนี้มาด้วยความปรารถนาดีต่อพรรคเพื่อไทยนะฮะไม่ว่าประการที่หนึ่งหรือประการที่สองหรือประการที่สามก็ตามก็คืออย่างที่ว่า ตั้งกรรมการร่วมและที่สองคือแก้กฎหมายให้ทหารที่ทำผิด อาญาต่อพลเรือนเนี่ยขึ้นศาล พลเรือนที่จริงพรรคเพื่อไทยก็แสดงเจตจำนงดีอยู่แล้วนะครับแสดงความปรารถนาดีก็คือพรรคเพื่อไทยได้พยายามที่จะแก้กฎหมายปปช เพื่อว่าคดีที่ปปชปัดตกไปนี่สามารถทำให้ญาติเนี่ยไปฟ้องเองได้แต่ในวันนี้เนี่ยก็มีการถอนเรื่องออกไปผมก็ไม่ทราบรายละเอียดนะครับเพียงแต่ทราบจากการแถลงข่าวสื่อว่าทางพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าปปชเขาไม่ยินยอม ก็ไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นก็พรรคเพื่อไทยก็ตั้งหลักใหม่ตั้งคณะกรรมการร่วม ระหว่าง ภาครัฐ และก็ภาคเอกชนมีนัก สิทธิมนุษยชนมีนักการเมืองผมอยากให้มีนักการเมืองทุกพรรคนะครับแล้วก็นักวิชาการญาติผู้สูญเสียนักกฎหมายมาตรวจสอบและผลักดันและขณะเดียวกัน แก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้อง
Music.